Bonsoir สวัสดีค่ะ วันนี้ Français très facile avec KruPat เรากลับมาพบกันกับเรื่องของคำแมทนิดหนึ่งนะคะ วันนี้จะเป็นเรื่องของอะไรเรามาดูกันเลยนะคะ วันนี้จะเป็นเรื่องของ les prépositions นะคะ วันนี้จะเป็น les prépositions อี พี ที่ แปดสิบเอ็ด นะคะ จะเป็นเรื่องของ à en au O X นะคะ O ที่เติม X chez นะคะ เรามาดูนะคะว่ามันจะใช้ยังไงมันคืออะไรกันนะคะ ตัวแรกนะคะ ตัวแรกจะเป็น à à ก็คือจริงๆคำทั้งหมดนี้มันคือที่นะคะ ณ ที่ เหมือน at เหมือน to ในภาษาอังกฤษนะคะ ตัวแรก à คือใช้ยังไงนะคะ à เอาไว้ตามด้วยชื่อเมือง เอ้ย ขอโทษค่ะ ชื่อเมืองนะคะ ชื่อเมือง เช่น Nous habitons à Paris. Nous habitons à Paris. พวกเราอาศัยอยู่ที่ปารีสนะคะ ปารีสเป็นชื่อเมืองนะคะ ก็ใช้ à ต่อไปจะเป็น Nous allons à Lyon. Nous allons à Lyon. พวกเราไปที่ลียงนะคะ ลียงก็เป็นเมืองหนึ่งในในฝรั่งเศสเหมือนกันนะคะ เป็นชื่อเมืองก็ใช้ à นะคะ ต่อไป J'habite à Bangkok. J'habite à Bangkok. ฉันอาศัยอยู่ที่ที่กรุงเทพนะคะ ฉันอาศัยอยู่ที่กรุงเทพ กรุงเทพก็เป็นชื่อเมือง ก็ใช้ à เหมือนกันนะคะ ต่อไป Tu es à Tokyo. Tu es à Tokyo. เธออยู่ที่โตเกียวนะคะ โตเกียวก็เป็นชื่อเมืองเหมือนกัน เพราะฉะนั้นชื่อเมืองเนี่ยไม่มีเพศนะคะ ใช้ à หมดเลยนะคะ ถ้าเป็นชื่อเมือง ต่อไปนะคะจะเป็น en นะคะ en en ไว้ใช้กับอะไรใช้กับประเทศนะคะ เป็นประเทศที่เป็นเพศหญิงและเป็นประเทศที่ขึ้นต้นด้วยสระ แล้วเราจะรู้ได้ไงอะว่าประเทศไหนเป็นเพศหญิงนะคะ เอาให้ดูง่ายๆก็คือถ้ามันประเทศนั้นลงท้ายด้วยเออนะคะ ก็จะเป็นเพศหญิง มีตัวยกเว้นไม่กี่ตัวนะคะ แต่ส่วนใหญ่เกือบทั้งหมดจะเป็นลงท้ายด้วยเออจะเป็นประเทศเพศหญิงนะคะ ส่วนขึ้นต้นด้วยสระก็ à E I พวกเนี้ยก็จะเป็นเพศหญิงเธอถือว่าให้มันเป็นสระก็จะใช้ en เหมือนกันนะคะ เช่น Vous êtes en France. Vous êtes en France. คุณอาศัยอยู่ที่ฝรั่งเศสใช่ไหม คุณอยู่ที่ที่ฝรั่งเศสใช่ไหม Il est en Amérique. Il est en Il est en Amérique. เขาอยู่ที่อเมริกานะคะ เพราะว่าขึ้นต้นด้วยสระ A E I O U ถูกไหมคะ ก็เลยต้องใช้ en นะคะ Je vais en Espagne. Je vais en Espagne. ฉันไปที่สเปนนะคะ Elles habitent en Asie. Elles habitent en Asie. พวกหล่อนอาศัยอยู่ที่เอเชียนะคะ ทั้งหมดนี้ก็ใช้เป็น en หมดเลยนะคะ ต่อไปนะคะ จะเป็นตัวที่ใช้ O แล้วก็ O ที่เติม x แต่เวลาเราอ่านก็จะอ่านว่า O เหมือนกันนะคะ เช่น Nous habitons au Mexique. Nous habitons au Mexique. พวกเราอาศัยอยู่ที่เม็กซิโกนะคะ เห็นไหมคะว่าเม็กซิโกเนี่ยขึ้นต้นเออลงท้ายด้วยตัวเอเนาะ มันน่าจะเป็นเพศหญิงนะคะ แต่ตัวนี้เป็นตัวยกเว้นนะคะ ก็เลยใช้ au เป็นเพศชาย ซึ่งครูพันธ์มี trick ให้จำง่ายๆว่าเม็กซิโกหน้าตาเขาจะเป็นเหมือนเหมือนพวกอินเดียแดงเนาะแล้วหน้าตาก็จะดูโหดๆนิดนึง เพราะฉะนั้นให้จำง่ายๆว่าเม็กซิกหน้าตาเป็นชาวอินเดียแดงก็ดูหน้าตาดุนิดนึงเนาะ ก็เลยให้เป็นเพศชายละกันนะคะ ให้จำแบบนี้นะคะ ต่อไป nous allons au Portugal. Nous allons au Portugal. พวกเราไปที่โปรตุเกสนะคะ ก็เหมือนกันเป็นเพศชายเนาะไม่มี e นะคะ J'habite aux États-Unis. J'habite aux États-Unis. ฉันอาศัยอยู่ที่อเมริกานะคะ ใช้คำว่า États-Unis ก็เหมือน United States หรือว่าอเมริกาอเมริกาก็ได้นะคะ เนื่องจากว่า États-Unis เนี่ยนะคะเป็นรัฐเป็นแคว้นลงท้ายด้วย S ก็เลยต้องใช้ O นะคะ O X. Nous allons aux Pays-Bas. Nous allons aux Pays Pays-Bas. พวกเราไปที่เนเธอร์แลนด์นะคะ Pays-Bas ก็คือเนเธอร์แลนด์นะคะ ต่อไปจะเป็น chez นะคะ chez chez จริงๆมันแปลว่า à la maison de ที่บ้านของนะคะ à la Maison de มีค่าเท่ากับ chez คำเดียวเลยนะคะ มันสั้นกว่าเขาก็เลยใช้คำนี้มันง่ายกว่านะคะ ที่บ้านของแต่ในที่นี้หมายถึงเอามาใช้กับที่เป็นร้านค้า เป็นสถานที่ประกอบธุรกิจเราก็จะใช้ chez นะคะ เช่น Je suis chez Ludovic. Je suis chez Ludovic. ฉันอยู่ที่บ้านของ Ludovic นะคะ แปลว่าที่บ้านของนะคะ J'habite chez mon père. J'habite chez mon père. ฉันอาศัยอยู่ที่บ้านของคุณพ่อของฉันนะคะ Chez mon père. Nous allons chez le dentiste. Nous allons chez le dentiste. Le dentiste ก็คือทันตแพทย์เนาะ พอเราบอกว่าเป็นที่บ้านของทันตแพทย์ก็หมายถึงไปคลินิกทำฟันนะคะ Nous allons chez le dentiste. J'ai rendez-vous chez le coiffeur cet après-midi. J'ai rendez-vous chez le coiffeur cet après-midi. ฉันมีนัดที่ร้านทำผมนะคะ ตอนบ่ายนี้ cet après-midi ตอนบ่ายนี้นะคะอ่ะเราลองมาทำแบบฝึกหัดเล่นๆกันดูสักหน่อยหนึ่งนะคะ จะได้เป็นการทวนความจำเนาะอ่ะอันแรก faire des exercices นะคะ มาทำแบบฝึกหัดกัน ข้อที่หนึ่งนะคะ Nicolas habite ก็จะต้องถูกเชื่อมเสียงเป็น Nicolas habite ถ้าเราอ่านช้าก็ไม่ต้องเชื่อม Nicolas habite แต่พอเราอ่านปกติมันก็จะเชื่อมไปเองอัตโนมัตินะคะ ถ้าเราไม่หยุดอ่ะมันมันจะเชื่อมเองอัตโนมัติโดยที่ไม่ต้องกังวลว่าจะต้องเป็นเชื่อมเสียงอะไรนะคะ Nicolas habite Toulouse Toulouse เป็นชื่อเมืองเหมือนกับปารีสอย่างนี้นะคะ เพราะฉะนั้นชื่อเมืองใช้อะไรจำได้ไหมคะชื่อเมืองใช้ à เนาะ เพราะฉะนั้น Nicolas Nicolas habite à Toulouse นะคะ ข้อต่อไปนะคะ Nous vivons จุดจุด Provence จุดจุด France Nous vivons vivons มาจาก verbe vivre แปลว่ามีชีวิตอยู่ใช้ชีวิตอยู่นะคะงั้น Nous vivons Provence เป็นชื่อเมืองเราจะรู้ได้ไงว่าเป็นชื่อเมืองไหม ให้สังเกตง่ายๆคือมันขึ้นต้นด้วยอักษรพิมพ์ตัวใหญ่นะคะ เมื่อมันขึ้นต้นด้วยอักษรตัวใหญ่มันจะเป็นชื่อเมืองนะคะ ส่วนใหญ่ เพราะถ้ามันเป็นคำนามมันก็จะไม่ขึ้นต้นด้วยตัวใหญ่นะคะ Nous vivons ก็จะเป็น en Provence.
En France เออตัวนี้ทำไมใช้ en Provence เนาะ นั่นน่ะสิตัวนี้เป็นตัวยกเว้นนะคะเขาใช้ en Provence en France นะคะ จริงๆ Provence มันเป็นมันมันถ้ามันไม่ได้ใช้ตัวใหญ่มันแปลอย่างหนึ่งก็คือเป็นไปต่างจังหวัดประมาณนั้นนะคะ แต่ในที่นี้เขาแค่ใช้ตัวใหญ่นะคะ เพราะฉะนั้น nous vivons en France en Provence en France นะคะ ตัวต่อไปนะคะ Retrouvons-nous chez moi Retrouvons-nous chez moi ก็คือ ที่บ้านของฉันนะคะ Retrouvons-nous มันเหมือนประโยคคำสั่งประโยคเชิญชวนนะคะ ก็คือเรามาเจอกันที่บ้านของฉันนะ อะไรประมาณนั้นนะคะ ข้อสี่นะคะ L'école organise un voyage au Japon อ่าข้อนี้ KruPat ลืม จริงๆมันแก้ได้ไหมเนาะ อืม ลองดู ได้อยู่ เพราะฉะนั้นตัวนี้นะคะ L'école organise un voyage จุดจุด Japon โรงเรียนได้จัด โปรแกรมไปท่องเที่ยว ที่ญี่ปุ่นนะคะ ญี่ปุ่นเป็นประเทศเพศหญิงหรือเพศชายคะ ก็ถ้าเราไม่รู้จริงๆ ก็ดูว่า Japon เนี่ยมันไม่ได้ลงท้ายด้วยเอเนาะก็ให้เดาไว้ก่อนเลยว่ามันเป็นเพศเพศชายนะคะงั้นเป็นประเทศเพศชายเราก็จะต้องใช้ au ใช่ไหมคะ ถ้าเป็นเพศหญิงใช้ en ถ้าเป็นเพศชายใช้ au ถ้าเป็นรัฐเป็นแคว้นใช้ au เติม x นะคะ เพราะฉะนั้น L'école organise un voyage au Japon ข้อสุดท้ายข้อห้านะคะ Elles sont จุดจุดจุด Irlande en ce moment. Elles sont Irlande en ce moment. พวกหล่อนได้อยู่ที่ประเทศอิหร่าน ในช่วงเวลานี้นะคะ en ce moment ข้อนี้เติมอะไรดีคะ Irlande อ่ะมันขึ้นต้นด้วยตัว e เนาะขึ้นต้นด้วยสระ เพราะฉะนั้นมันก็เป็นเพศเพศหญิงเป็นขึ้นต้นด้วยสระในข้อแรกก็จะเป็น En นะคะ En Irlande, elles sont en Irlande en ce moment นะคะเพราะฉะนั้นอันนี้ลองทวนดูนะคะ แล้วเราก็จะไปดูจากตัวเก่าที่เราทำเอาไว้ที่เราดูตั้งแต่ต้นมานะคะ ก็จะทำให้เราพอจะทวนทวนดูก็จะเข้าใจนะคะ ตัวที่ใช้บ่อยมากๆก็จะเป็น chez นะคะ chez chez le boulangerie chez le coiffeur ใช้ chez คือที่ร้านที่บ้านของได้หมดเลยนะคะเอาละค่ะยังไงก็อย่าลืมทวนทวนกันนะคะ แล้วเดี๋ยวพรุ่งนี้ KruPat กลับมาทำคลิปตัวใหม่ให้นะคะสำหรับวันนี้ KruPat กับน้องเกอิโกะต้องขออนุญาตลาก่อนนะคะราตรีสวัสดิ์ค่ะ Bonne nuit ค่ะ